ก็หวัดดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิว รหัสของผมนะ รหัส อ๊อตคุงนะ ดูนะ ใน clan ผมก็จะมีประมาณนี้นะ ผมคือหัว clan นะ แอคคุง อันนี้คือแอคคุงนะ อันนี้อู่คุงครับพ่อผมเอง และที่ผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสของผมเอง ตัวละครนะครับ เอ้ย เดี๋ยวบักครับบักบักนี่ครับ ตัวแรกแม็กซิม ตัวที่สองโคโน่ตัวที่สามครับ
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์
Who's coming to my con?
เฮล ตัวที่สี่นี่เวลหกนะฮะ
Patience is a virtue.
เวลหกเวลหกเวลหกเวล
Another
เวล ห้า
Let's get in trouble.
เวลห้าเวลห้าเวลห้าเวลสี่เวล
L.
Fun.
สี่เวลสี่
I Midnight.
เวลสี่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 
Spray.
เวลสี่เวลสี่ เวลสี่เวล
No crime.
Level up!
เวลสามเวล สามเวลสาม
You'll have to.
Anyone got a clue?
เวลสามเวลสามเวลสามเวลสอง
I can't wait for everyone to find.
เวล หนึ่งครับ
I can out-jump
แล้วก็เวลหนึ่งครับ แล้วก็ไม่มีเวลนะเป็นอดัมกับอีฟนะ ผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอก
I am a bird of prey.
ตอนนี้ผมไม่มีนะ นี่ต่อไปมาดูชุดนะ ชุดผมก็จะมีนี่นี่นี่หมวกหมวก นี่หมวกก็จะมีประมาณนี้นะ นี่มีหัวปีเตอร์ด้วยนะ นี่หมวกนะ ต่อไปเป็นหน้ากากครับ ผมก็มีนิดเดียวนะ นี่หน้าผมมีเยอะอยู่ เนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะ นี่ชุดก็มีเยอะมากครับ เพราะว่าทุก skin มันต้องมีชุดใช่ไหมล่ะ มันก็เลยมีชุดเยอะเกิน สบาวันกับโบเคนผมก็มีนะ นี่กางเกงของผมมีของพี่ตูนด้วยนะ แต่ว่าไม่มีกางเกงปีกนกครับ พอดีไม่ทัน นี่นี่กางเกง ยู เค เฮ้ยผมใส่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยว หาก่อนหาก่อน เออนี่แหละ รองเท้านะ ผมก็จะใส่เป็นรองเท้าใส่ตาเมะ นี่รองเท้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะ กล่องนะก็ประมาณนี้นะ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเปิดก่อนไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ เคนี่นี่นี่ ของของผมนะ ต่อไปมาดูที่คอลเลกชันผม ผ้าผ้าก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยมาดูทีหลังนี่เอฟเฟกต์แอนิเมชันเปิดตัวผมมีทุกอย่างนะ สกายวิ่งผมใช้เป็นซานตาคลอสกระเป๋าผมใช้เป็นน้องกระต่ายนะ โลงศพผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยผมเปลี่ยนเป็นอะไรดี อย่าลืมโหวตกันด้วยนะ ระหว่างอันนี้กับอันนี้นะ สองนี้นะ นี่แล้วสปอร์ตทุกคนผมใช้นี้ใช่ไหม แต่ผมว่าเปลี่ยนมาใช้นี้ดีกว่า เท่กว่า นี่บอร์ดไม่ไหวนะ ผมไม่ไหวกับบอร์ดเออ เออผมใช้นี่โอ้โหเท่เกินเออใช้นี้นี่แหละครับท่านผู้ชม ร่มชูชีพใช้ฮาโลวีนนี่ปก ปกผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะแต่ว่าผมจะเปลี่ยนอยู่แหละ นี่ผมเปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่า ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนี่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 ได้แล้ว นี่นะฮะ อาวุธผมก็จะมี เอ็ม โฟร์ นะ เอ เค เอ็ม หนึ่งสี่ สกา โกซ่า ฟาร์มาส เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ เอ็น เก้าสี่ เออปืนพลาสมา เอ ยู จี ผมไม่ค่อยเล่นนะผมก็เลยไม่ใส่ skin เยอะนะ พาราฟอนี่ครับ Kingfisher ไม่มีนะ เอส วี ดี เอ้ยไม่ใช่ เอส เค เอส เอส วี ดี Woodpecker แล้วก็ เอ ซี แปดสิบ นะต่อไปก็เป็น เอ็ม สองสี่เก้า มี เอ็ม หกสิบ นะผมใช้เป็นในนี้นะเพราะว่าอันเออ status อันนี้ดีกว่านะ แต่ว่าผมเปลี่ยนไปใช้นี้ดีกว่า นี่อันนี้ก็เป็น ยู เอ็ม พี นะ แล้วก็เป็น เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอส เอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ซี จี สิบห้า ทอมสัน เวกเตอร์ อันนี้คืออะไรเหรอ โห แต่ว่าใช้นี่ว่ะ ซองยาว ซองควง ซองสเปซ แล้วก็มีแม็กเจ็ดนะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม คาเก้าแปด บาเลตไม่ใส่นะ แล้วก็ sniper อันนี้ผมไม่มีนะ sniper ฮิว นี่ Desert จี สิบ แปด เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม เอ็ม ห้าร้อย มีสองอันนะ เอ็น หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะฮะ แล้วก็มีนี่นะ มินิกูซี มินิอูซี มีปืนพลัง เออ อัน อันนี้ยังไม่มี skin นะ กระทะผมว่า คนให้ผมใช้ไหนดี อันนี้เหรอ ผมว่านี้เท่อยู่นะ แต่ว่าผมว่านะ เราควรใช้นี้แหละ มีดผมใช้เป็นมีดไฟนะ กระบองใช้เป็นกระบองนี้ คาตานะใช้เป็นอันนี้นะ คาตานะดีแท็กนะ เคียวผมมี หลายอันเลย ผมว่าผมจะ ใช้อัน อันนี้ไม่ได้ใช้นาน เท่ดี อันนี้ยิ่งเท่เลยนะ แต่ว่าผมว่าผมใช้อันนี้อยู่ดีกว่าเอ้ยไม่ ผมใช้อันนี้ดีกว่า มีหมัดนะผมมีสี่หมัด นี่หมัดน้ำแข็ง สองหมัดนี้สามหมัดบูยาเด อันนี้หมัดสายฟ้านะหมัดเคโอนะ และหมัดสุดท้ายหมัดหมัดคิดหมัดนะที่เพิ่งมานะครับตอนนี้ก็เปิดให้สุ่มนะ ระเบิดผมใช้เป็นอันนี้นะระเบิดควันไม่มี skin อยู่แล้วนะ ice wall ผมมี หนึ่งสองนี่ ice wall น้อย มีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาใช้ ice wall นี้ดีกว่า ให้ใช้ ice wall นี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม เท่ดี ice wall ผมมียี่สิบลูกนะเยอะอยู่นะ ส่วนอย่างอื่นนะผมมีแค่ Gatling นะที่มีส ที่มี skin นะก็คือปืนกลนั่นเอง นี่เป็นปืนระเบิดอันนี้ก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะหน้าไม้ก็มีนะครับ โอเคแล้ววันนี้ผมก็จะ สุดท้ายนะครับคือ ท่าครับหนึ่งครับที่ผมใช้นะ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ ส่วนคู่นี่เพื่อนผมนะส่วนคู่แต่งงานในเกมผมนะ เออ ก็ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย